สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมกับมาหาพ่อไหลครับท่านผู้ชมครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับพ่อไหล ฝันแม่นพอสมควรครับท่านผู้ชมครับก็คือฝันว่า โตตะคองนะครับนอนอยู่กระท่อมครับ แล้วอันนี้ ไปได้ยินครับได้ยินเสียงแว่วๆว่ามีคนมาเล่น ดนตรีอยู่หน้าอำเภอภูสิงห์เนี่ยครับแล้วนี่เขาเว้ากันครับเว้าว่าเขาได้เลขหลวงปู่สวงมาครับก็คือ16กับ24ครับ ท่านผู้ชมครับเลขมันก็ออก42เนาะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ในความฝันของพ่อไหลนั่นที่พ่อไหลตีตัวเลขให้ก็คือว่า ที่ว่าไปหาคนตายอยู่บ้านแล้วคนตายให้เงิน150บาทไปซื้อเหล้าเนาะครับบ้านเลขที่ของคนตายบ้านเลขที่24ครับท่านผู้ชมครับ เลขกับเข้า ตรงๆครับถ้าซื้อกลับเนาะครับ2442ครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าแม่นครับสำหรับความฝันของพ่อไหลครับ เดี๋ยวสำหรับงวดนี้เนาะครับพ่อไหลกับฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับฝันเมื่อคืนนี่ครับผมก็เข้ามาหาพ่อไหลพอดีครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของพ่อไหลนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ครับ พ่อไหลสวัสดีครับ ครับ โอ้ฝันแม่นเนาะพ่อ
โอ้ย ไปเป็นดังบุญมันดอก
ครับ ไอ้ ที่พ่อไหลฝันว่าคนตายเอาเงินให้150บาทไปซื้อเหล้าเนาะบ้านเลขที่เพิ่นก็24เนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็ ที่ว่าฝันว่าตะของ ไอ้หยังก็ไปเที่ยว ไอ้งานบ่
บ่ได้ไปเที่ยวนอนอยู่บ้านนะ
นอนอยู่บ้านนี่แหละแต่ได้ยินเขามาเรียนดนตรีเนาะเขาเว้ากัน ครับเขาเว้ากันเขาบอกว่าเลขหลวงปู่สวง
เขามาหู เขามาหู
ครับ16กับ24ครับ เลขก็ถือว่าเข้าเนาะพ่อเนาะ
มันกับบ้านไอ้คนที่ตายไปตัวนั้นก็ เด็ก24กัน
ครับ
มันเขียน เขา
เลขเริ่มเข้าแล้วตัวนี้เลขของพ่อไหล ครับครับแล้ว งวดนี้ฝันต่องวดแล้วบ่พ่อไหล
แล้วฝัน มันคล้ายๆเลขมันลอยมาติดอยู่ข้างผาน้ำสังกะสีมันลอยคือกันกับ เงาเดือน
ครับ
มองมันสอดสังกะสีมันก็ส่องไปมันเห็น39
โอ้เห็นเลขเลย
มันเป็นตัวเลขสังกะสี
ครับครับ ในความฝันน่ะคือมองเห็นตัวเลขเลย หางเดียว
แต่นอนหลับอยู่ไหนแต่ว่า
ครับ
มันหังเห็นนะ
ครับ
ขันคนนอนบ่หลับบ่ผันเด้คนนอนหลับมันต้องผัน
ครับ ครับอันนี้นี่พ่อไหลฝันมื้อใดครับนี่
เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ คือเห็นตัวเลขมันลอยมาแล้วมาติดอยู่ตามสังกะสี
แม่น
เลข39
39
โอ้39หางเดียว
เห็นคุ้มเดียว
เห็นคุ้มเดียว ครับ อันนี้ก็บ่ต้องตีตัวเลขยากแล้วจังซั่น
แล้วก็แค่นั้นที
ครับไอ้สูงวัดน่ะ
และแล้วแต่กลับเอาแค่นั้นล่ะ
ครับ
เออ
39หรือเป็น93จังซี่บ่พ่อไหล ครับ สู้รอบนี้ตีตัวเลขยากเนาะพ่อไหลเนาะ
โอ้ก็ถือบัดงวดแต่มันทางเฮาจับเลขบ่ถือแค่นั้นล่ะ
ครับ
มันมั่วนิ่มไปบัด บางทีก็หายตัวนี้นอนหลับไปช่วงนี้ก็ เสือกไปตัวใหม่อีกหายตัวใหม่จักตัวใดสิมันคงกันแท้
ครับ
มันงงไปเลย
ครับ
โอ้ย
อันนี้เห็นตัวเลขเลยบ่ต้องตีเลขแล้วจังซั่น
เห็นโดนมาดิ
ครับ
มันมาติด ทางฟ้าเนี่ยทางฟ้า
ครับ
มันคือสังสีทอดที่เดือนมันมามันก็ซองไปเห็น
ครับ
มันแลนดู เป็น บ่อแดงเด้
ครับ
มันคือเงาอันเดือนนั่นล่ะมันลอยมามันติดสังสี
อื
แต่แค่นั้นล่ะ
ม ครับครับ
ก็งวดอันนี้มาใกล้ๆมือมันจะออก จังว่าตัวนี้มันสิเข้าหรือบ่เข้า
ครับอ๋อก็คือไกลงวดค่อยมาอีกแค่นึง
เออ
ครับ
ถ้าผู้มีรถบอกว่า
ครับ
ผู้บ่มีรถนี่ก็ว่า
เพื่อฝันดีอีกเนาะพ่อไหลเนาะ ครับ
หาได้สามโตคือเพิ่น
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพ่อไหลเนาะ
ครับผม
เพราะว่านี่ก็เว้าตามความฝันแล้วก็ฝันว่าเจ้าของเห็นเลขเลย
เลข
อืม
ขนาดเลขเก้นแท้ๆโตเดียวบ่เข้า เด็กเลยวัน
อ๋อพ่อไหลมีเลขเกณฑ์นำบ่
นี่อยู่บ่เข้าเดือนสิงหาบ่เข้า
อ๋อแต่ก่อนเข้าบ่เลขเกณฑ์พ่อไหล
แต่ว่
ผมก็บ่เคยถามจักเทื่อว่าพ่อไหลมีเลขเกณฑ์
าช่วงบางปีบางเดือนหาเขาอยู่ช่วงเดือนหา
ครับ
เดือนเมษาเดือนหาเดือนหกเขา
ครับ
มาช่วงเดือนสิงหาบ่ใกล้พอโต
อืม
ถือแต่แปดโตเดียวขอรอ
ครับครับ
เลขมันเจน
ครับเดี๋ยวสลับงวดนี้เดี๋ยวถ้าโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวพอไหลเฮ็ดเลขเกณฑ์ให้นำเด้อ เพราะว่าเผื่อมันมา เพราะว่ามันเป็นงวดของวันที่1กันยายน65แล้วเด้พอไหล ครับเป็นของเดือนกันยาแล้วเด้งวดวันนี้ล่ะ ครับ แล้วพอไหลมักบ่เลขนี่ที่ว่าเห็น เลขลอยมานี่ครับ
ก็มักอยู่ซั่นแหล้วมักมันกับบ่ฮู้ซื่อคือเพิ่นนี่ล่ะฮู้แต่บอก
ครับ
คันสิตัวก็จักสิตัวไปหยังตัวหลามสิตาสิบอด
ครับ ครับครับ
ให้เห็นคือเห็น
ครับ ก็
<coughs> คือ
เว้าตามความเป็นจริงเนาะพอไหลเนาะ
<coughs> หวยนางนั่นแล้วก็ คือได้ขัดที่
ครับครับ
ไปเฮ้อแต่อัน50 บาทกับเงินร้อย
เอา
โอ้ย
พอไหลไปซื้อตัวนั้นบ่
ไม่เส้นแล้ว
ไอ้เลขของหลวงปู่สวงบ่ได้ซื้อซ้ำ
หมดแล้วบ่มีเงินเนาะ เด็กตัวละ หน่วย40 80 บาทก็พอคุ้มเท่านั้นเรียบร้อยเอาเม็ดกระปุก
ครับครับ แล้ว นอกเหนือจากความฝันที่ว่าเห็นตัวเลขนี้แล้วพ่อไหลมีตัวเลขเพิ่มเติมอีกบ่ ฝากท่านผู้ชม
บ่มี กำลังได้เมื่อคืน
โอ้ก็คือตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ ครับ
ม่วนอื่นกำลังอันมันคึมขังแต่กับม่วนเลขออกผ่านมาแต่วันที่15 16
ครับ
เมื่อวันที่18
ครับอันนี้เลขมันก็เพิ่งออกเนาะพ่อไหล ครับแต่ความฝันนี่ก็เลยจำได้แม่นเนาะ
แม่น
พอเพิ่งฝันเมื่อคืน ครับ อย่าลืมจดไว้เด้อพ่อไหลเพื่อ มันโดนไปมันสิลืมเด้
บ่ลืมดอก จำแม่นขนาด
ครับ
จำหยังจำแต่หังบ่คิดซ่า
ครับ
บ่คิดซ่าแต่หน่อยมาเลย
อืมครับครับ
แต่คิด ยัง
ครับอันนี้บ่ได้ไปไสเนาะพ่อไหลเนาะขาบวม
ถ้าบ่ได้
<laughs> ขาบวม ครับครับดีพ่อไหล ครับไอ้ขาข้างนี้มันหายแล้วเนาะพ่อไหลเนาะ
แม่นมาครั้งนี้อีก
มาข้างขวาอีกแล้ว
มาเมื่อคืนนี่สิ
ครับ ปกติแล้วพ่อไหลสิไปหาสมุนไพรเนาะบ่เนาะพ่อไหลเนาะ
ไปหาเก็บมาบัดหาผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็นก็พอได้ให้พี่น้องกินไปได้แน่บ่ได้แน่
ครับ
พอได้ไปนอนอยู่ดอก
ครับไอ้นี่ป่วยก็เลยไปบ่ได้เนาะพ่อไหลเนาะ
บ่ได้ที
ครับ
ต่อดาก็ปวดท้ายก็ต่อดาก็พูนไปถือตั้งแต่ขี่ม้าพุ่นติ
ครับ
ไปห้องน้ำ
อืม
ต่อดาไว้
ครับครับ
เลยว่าโอ้ย บอกให้ ทางใต้ทางใต้ทางโทษ
ครับครับ
อันนี้เฮ็ดยากบ่รู้เป็นหยังบ่มาเป็นมาเป็น น้ำขาคน
<laughs> ก็เลยเดินบ่ได้นะพ่อไหลนะ
แม่น
เดี๋ยวให้ขามันหายก่อนเนาะพ่อไหลเนาะค่อยไปหายาต่อ ครับครับ ผมก็ขอบคุณพ่อไหลหลายๆครับผม
ครับ
ครับครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ ความฝันของพ่อไหลครับ กะสั้นๆครับท่านผู้ชมครับฝันว่าเห็นตัวเลขลอยมาครับแล้วก็มาติดอยู่ตรงสังกะสีนี่ครับ39ครับหางเดียวเท่านั้นครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับอันนี้พ่อไหลเพิ่นก็เว้าตามความฝันเนาะพ่อไหลเนาะ
ครับ
ครับ <coughs> เว้าตามความฝันตะของครับก็เป็นแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดของวันที่1กันยายน65ครับพ่อไหลครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับ
อัน ซื้อเลขซื้อหยังนั่นก็อย่าเล่นหลาย ขออย่างเดียวก็มั่นใจ
ครับ
มั่นใจเลขเจ้าของนำ
ครับ
มาบวกกับเลขผู้อื่นนำบัดหามันเขา
ครับ
หาบุญมีวาสนาก็ พอได้กินจุบน้ำอยู่หรอกวะ
<laughs> ครับครับเดี๋ยวสำหรับ ใกล้ๆเลขสิออกเนาะเดี๋ยวผมมาหาอีกเด้อครับพ่อไหลครับ
ครับผม
เผื่อมีแนวทางดีๆเนาะ ครับครับขอบคุณครับพ่อไหลครับ
นี่ละ